Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะคือตอนนี้เฟย์ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ไม่รู้จะแบบใช้คำไหนในการอธิบายความรู้สึกตอนนี้นะคะคือวันนี้นะคะมันมีพัสดุมาจากต่างประเทศนะคะหนึ่งอันกับที่เฟย์สั่งในเมืองไทยหนึ่งอันนะคะซึ่งพัสดุนี้เป็นสิ่งที่แพงที่สุดตั้งแต่สั่งมานะคะและเป็นเงินตัวเองทำจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะคือสิ่งที่เฟย์ซื้อมาในวันนี้นะคะราคาเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็จริงๆอันนี้เนี่ยคือเฟย์เปิดร้านขายของใช่ไหมอย่างที่กำลังจะบอกนะคะก็คือเฟย์เปิดร้านขายของ street นะคะแล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่เฟย์สั่งมาทดลองเรื่องขนส่งอะไรนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่เฟย์อยากได้อยู่แล้วด้วยก็เลยถือว่าสั่งมาให้ตัวเองนะคะก็ใครสนใจพวกนี้สามารถไปติดตามได้ที่ร้าน Sneak Studio เลยนะคะก็เฟย์มีขายอยู่นะคะและคือพูดเลยว่าคลิปนี้นะคะพ่อแม่เฟย์ยังไม่รู้นะคะว่าเฟย์สั่งของแพงขนาดนี้ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรมาแกะพัสดุที่สั่งจากเมืองไทยก่อนนะคะอันนี้มาจากร้านมาจากร้าน Mac Packer นะคะอันนี้เฟย์สั่งเป็นเสื้อไปเนาะเป็นเสื้อที่ไม่รู้ว่าจะพูดว่าหยาบคายดีหรือเปล่ามันก็ little bit นิดนึงนะคะตื่นเต้นมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่าเฟย์ซื้อเสื้ออะไรไปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะว่าเสื้อเป็นยังไงนะคะอันนี้ไปซื้อไซส์ L ไปนะเพราะว่าต้องการความเป็น oversize นะคะแต่ลืมไปว่ามันเป็นไซส์ของผู้ชายนะคะก็จะใหญ่ๆหน่อยนี่เลยหน้าตานะคะก็เป็นแบบกอมสูบบุหรี่นะคะอันนี้ไม่ใช่กอมของแท้นะคะแต่ว่าเป็นของแบรนด์เขาทำออกมานะแล้วข้างหลังก็จะมีเขียนว่ากอมเมนเดส smoke shit นะคะชอบอะคือมันมีความเป็นแบบล้อเลียนอะเฟยชอบอะ คือเฟยก็จะแบบแบบนี้อยู่แล้วอะเออเฟยก็เลยรู้สึกว่าเฟยชอบนะคะก็เลยซื้อมาเนาะคือเดี๋ยวนี้รู้สึกตัวเองชอบแนว street นะรู้สึกไม่ค่อยชอบแนวแบบหวานๆอะดูพัสดุต่อไปกันเลยจากต่างประเทศนะคะสำหรับพัสดุที่แพงที่สุดแล้วนะคะอันนี้ส่งมาจากต่างประเทศเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยทุกคนพร้อมดูหรือยังว่ามันคืออะไรหนึ่งสองสาม เห็นยังเห็นยังเห็นยังแกะเลย โอเคเราจะมาแกะกันเลยนะคะแบบตื่นเต้นมากๆเรามาแกะกันเลยนะคะแบบตื่นเต้นมากๆ เป็น Supreme รุ่น เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งแปด นะคะ โอเคปะ ตื่นเต้นมากๆทุกคนนี่เลยข้างในใส่ได้เยอะอยู่นะนี่ นี่นะคะได้มาแล้วคือเป็นใบที่แพงที่สุดตั้งแต่เฟซซื้อมาแล้วก็ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยงานทั้งหมดทั้งมวลนะคะรู้สึกภูมิใจมากๆดีใจมากๆเดี๋ยวเราไปดู reaction แม่ตอนที่เห็นกระเป๋า Supreme กันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเฟยจะสะพายใบนี้เข้าบ้านนะคะเดี๋ยวดู reaction กันเลยว่าแม่จะทำหน้ายังไงนะคะ โตโน่ไม่ให้เข้าบ้านอะมิดู
สีแดงอ่ะ
เอ้าสีแดงไงเป็นไงสวยไหมดูดู react สดสวยไหม
แดงแดงแดง
อ่าสวยไหมกระเป๋าสวยไหมอุ้ยอุ้ยกัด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 เอาแล้วเอาแล้วพอพอพอหยุดเลยหยุดเลย เมื่อชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
Pink fluffy unicorns dancing on rainbow.